โอ้ย มาพอออกเป็นหมู่
ผุดผุดไพ่ผุดไพ่พี่น้องมึงนอนผุด
พี่พี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งซะก่อน เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงอิหยังเกาะ
เพื่อผุนข้าวกวน
เฮ็ดเพิงข้าวกวนอยู่นี่อยู่นี่จุ่มหนึ่งนี่พี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งออกมาทั้งพี่ ใกล้ๆกันได้พุ่น
เมียนหมดสิ เอาเอามาเข้ามาเข้ามาทายผีก้อนก็ได้เก็บผีก้อนก็ได้
นี่นี่ พุ่น ได้เงาเงากอเขาเอิ่นเงากอ มันมักออกในในโฮมกอได้พี่น้องอันเฮ็ดชนิดนี้
เมียนหมดยาเบียหอดผุดผุด
นี่ พุ่น โอ้ย
ไปเก็บปานนี่เก็บผีก้อนบ่
บ่ท่านหอดหมองจอดรถ
เก็บผีก้อนบ่เริ่มมาแต่ผีเลยไปผีไปผี
เอา
มาเก็บผีก้อนพี่น้อง
นี่ สองจุ่มใหญ่นี่เอาไว้ซะก่อนเอาเอาตัวมันออกยายมาพี่ก่อน
มามามาพี่น้อง
พูด พูด
มวนแห้งยังวะใหญ่ก่อนมวนแห้งดีวะดีใจแห้งพี่น้อง
ดอก ดอกกระดอกงามเนาะ
หมูเดียวสิโอ้ยสิได้หลายเติบอยู่เลยนี่
เอาเอาเอา
เก็บแบบรัวๆเลยบ้าน เก็บเป็นเหงาเลยโอ้ยดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันเสาร์วันที่สิบเจ็ด ท่านมาหกหกจากพี่น้อง พิกัดกับผู้พระรามสูงอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลนะจ๊ะ พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
ออกแล้วคุณว่า
ดีใจแห้งพี่น้อง
ยืนสวัสดีอัน อยู่ได้หมองเฮ็ดเลยนี่
มาเนี่ยพี่น้อง
คุณ
ไทยไทยพี่น้องเมืองไทยพี่น้องเมืองเร็วเร็วเร็วผุดผุดแม่นหมดเลยพี่น้องผุด
คุณ ได้ก้อนมันนั่น
ไทยพี่น้องเมืองนี่ผุดผุดผุดแม่นหมดผุด
คุณ โอ้ย มาพอออกเป็นหมู่
ผุดผุดไทยผุดไทยพี่น้องเมืองน้ำผุด
นี่ พี่พี่น้อง สิถ่ายให้เบิ่งซะก่อน เฮ็ดเพิง เฮ็ดเพิงอิหยังเกาะ
เพื่อผึ่งข้าวกวน
เฮ็ดเพิงข้าวกวนอยู่นี่อยู่นี่จุ่มหนึ่งนี่พี่น้อง นี่จุ่มหนึ่งออกมาทั้งพี่ ใกล้ๆกันได้พุ่น
เมียนหมดสิ เอาเอามาเข้ามาเข้ามาทายผีก้อนก็ได้เก็บผีก้อนก็ได้
นี่นี่ พุ่น ได้เงาเงากอเขาเอิ่นเงากอ มันมักออกในในโฮมกอได้พี่น้องอันเฮ็ดชนิดนี้
เมียนหมดยาเบียหอดผุดผุด
นี่ พุ่น โอ้ย
ไปเก็บปานนี่เก็บผีก้อนบ่
บ่ท่านหอดหมองจอดรถ
เก็บผีก้อนบ่เริ่มมาแต่ผีเลยไปผีไปผี
เอา
มาเก็บผีก้อนพี่น้อง
นี่ สองจุ่มใหญ่นี่เอาไว้ซะก่อนเอาเอาตัวมันออกยายมาพี่ก่อน
มามามาพี่น้อง
พุ่น
มวนแห้งยังวะใหญ่ก่อนมวนแห้งดีวะดีใจแห้งพี่น้อง
ดอก ดอกกระดอกงามเนาะ
หมูเดียวสิโอ้ยสิได้หลายเติบอยู่เลยนี่
เอาเอาเอา
เก็บแบบรัวๆเลยบ้าน เก็บเป็นเหงาเลยโอ้ย
แต่พอสองหมู่นี่เต็มตาติละนี่
แม่น นี่ก่อนเคยเคยเก็บนะก็เลยจอดรถ ลงรถจากพ่อยี่ก่อนมาเบิ่ง ยางม่อนหอดจำเรียกเพิ่งยังกินคืนเลยพี่น้อง
มาขาโกนแต่ว่าแกงแสบบ่พี่น้อง
กวนอยู่กวนนิดหน่อยพี่น้องถ้าปาดไป
ยำยำปุดปุดปุด
เอาปาดไปน้อยเดียวก็เศร้ากวนดอก กวนแต่อันหนานี่ก็คือ เอาไปก็ เก็บบ่เพิ่นนะ แต่ว่าเก็บแล้วเก็บเลยเด้อพี่น้องเฮ็ดนี่ มองได้เก็บแล้วมันสิบ่ใหญ่นะ
เฮ็ดนานี่ มันสิบ่ค่อยมีจีเนาะ จีน้อยๆ
พี่หน่อยก็เป็นแบบ บ่เคยเก็บ หมูใหญ่คักปานนี้เด้
โอ้ยใหญ่คัก
อืม ใหญ่แฮงว่าดอก
หมู่บ้านว่าหมู่ใหญ่ มื้อนี้แฮงใหญ่กว่าเก่าอีก
มันบ่สูตรตัวนี้เนาะ
ยังมาสู่หมู่นี่อีก โอ้ย
มามาเด้อมื้อนี้
มันแต่เช้าแท้มัน
นี่มาสองคนนี่
มาสองคน
เฮ็ดอันนี้ก็กินได้เด้อนี่
กับยายกร
เฮ็ดเพิ่งอันนี้ โอ้ยแบบบนที่พี่น้องเด้อแบบเด้อนี่นี่น่ะ
มันแหวกมันเหี่ยวเขา
น่ะ น่ะ
แบบบ่เอา
โอ้ยมันบ่แบบเนาะ อ่ะมันคือเฮ็ดเพิ่งอันนี้บ่พี่น้อง
พูด ออกไปทางเอากอพุ่น
โอ้ยพุ่นน่ะ ยังจะงามคัก
เอาดอกนี้ก่อน
เก็บรัวๆเลย โอ้ย ขาอัน งามจังนะ สุดยอดเลยวันนี้อลังการเลยมันต้อง ใส่คำว่าอลังการเลยมา
โอ้ เฮ็ดท่านี่มักมักออกที่ห่มกอเนาะ
แม่น
เพราะว่าใบกอนมีมันเป็นเสือเห็ดเสือเห็ดหลาย อือ
งัดเลยวุ้ย พี่ดอกนึง
คือออกห่างหมู่เถอะ
โอ้
<laughs>
หัวรวดจำพี่น้อง
มาทั้งพี่ปาน
โอ้ยไอ้ก่อนลงจากรถมาเรียมาไกลๆบ่บ่แน่ใจหน้าตาเป็นฟางๆนะ ขี่รถมาตามอยากเป็นฟาง
เอ้ยออกเป็นเงาเป็นกออีกเลย
ๆเออเอิ่น เดี๋ยวเห็นมาไกลๆเดี๋ยวเห็นมันเอิ่นพญากรยางแห้งเลยล่ะ
อีกหมู่หนึ่ง ใจก่อนว่ามาเบิ่งอีหยังนี่ว่าท่าน
ดีใจว่าสันนี่
นี่เอาตัวนี้ก่อน เป็นอยู่นอกหมู่
เนาะแม่นสิน่าจิรวยสิบ่ออกน้ำหมู่พี่น้อง มันเป็นผู้สูงน่ะสิบ่ออกเนาะ
แม่
มันออกลาหมู่นะ ออกสุดท้ายหมู่ หมู่เขาออกเสี้ยวๆมันก็บ่ทันออก
นี่เอาตั้งแต่เอาเนี่ยไหนมา
ไหน อุ้ยหมดคัน มันขันกับไข่กลมหลินอยู่ อุ้ยเครื่องตา
นี่เอาตัวนี้ไปก่อนนี่เพชร
นี่นี่เฮ็ดอันนี้ก็กินแสบได้นี่ เฮ็ดเพิ่งเขา ออกน้ำกันเลย
แกงเมื่อวานโว้ยแสบ
แสบตัวละ เจ้าเห็นเผือกเผือกดอกนี้หน่อยก็แกงแสบ อย่าก่อนที่เก็บหมอนแต่ว่า หมดก็มีมัน อุ้ย พอหมดกันเลยพี่น้องเอ้ย อย่าว่าสาเด้อ หมดมันหลายแห่ง โอ้ยไอ้มันตะลุด ไอ้ตัวหัว
เอาแต่ดอก
ไอ้ตัวดอกก็เอา แบบเลยสองดอกกัน
โอ้ย
อุ้ย
<laughs> เพาะหมดออกน้ำ
นี่จีละ แบบเลยพี่น้องได้ไหนตัวดอก นี่จีละหมดจอกับปะนั้น นี่
เอาแต่ดอกมันพอ
ไม่ได้เนาะ
เสียดายมัน
เอ้ย
อ่ะเบิดเนาะ
เมื่อไหร่พี่น้องเบื้องบัน
พูด
พี่น้อง หมดก็มีบัน
หมู่เดียววัน
หมู่เดียวเลยนี่เดี๋ยวเครื่องตาเลย
หมู่เดียวได้เครื่องตา
โอ้ยขอหมูตัว
เอาเอารุ่น บอกไม่อีก
หงเดี๋ยวบานพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยตีละ ขากแท้
ขาวอวบๆใหญ่ๆเลยเนาะ
แม่น
ไปไปไป
พี่พี่ดอกหนึ่งสองดอกพี่
สองดอกคุณ
โอ้ยผ่านผ่านนี่น้องไปนี่
ผ่านผ่าน
เด็กก่อนมาหน่อยเด้อ ถือว่ามาหน่อยได้เนาะ
แม่น
โอ้ย
เฮ็ดเผิงคานดกยูง
แข็งแข็งเลย
แข็งยังว่าเฮ็ดน้ำจังว่า
หามึงอีกก่อนเนาะ
จังว่าแกงแสบ เมื่อวานนี่ลูกสาวเพิ่นว่าคือแกงหน่อย
หวานหวานพี่น้องเจียง
แสบ
ส่วนท้าน้ำยงจ้ะ กำลังจูมเลยจ้ะพี่น้อง ส่วนข้าวลายจ้ะ ส่วนเลือดจ้ะ โอ้ยส่วนข้าน้ำยงพออีกเลยพี่น้อง มองเก่าหมด
หาบ่คักบ่หัน
หาบ่คักปานใด
ดอกนี้ให้งามหวานเนาะ
แม่น โอ้ยดอกนี่ คุณน่ะ คุณ งามเฮียง เพชรนาแดงจ้ะพี่น้อง นาแดงนาจ้ะอุ้ยเนาะ ดอกนาดีดอกแข็งดีแฮง แกงเสียคือกันจ้ะพี่น้อง เพิ่งเลือดจ้ะ เฮ็ดหนานวลจ้ะ เฮ็ดขึ้นเขาจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เป็นเลือดจ้ะ
โอ้หักตะเกาะเลย
เป็นขาโกนจ้ะ เป็นขางามอยู่นี่ แดงขาลายจ้ะ ท้องดอกจ้ะ ดอกแข็งดีอยู่เด้อพี่น้อง ดอกบานอยู่แข็งแข็ง พึ่งเลือดจ้ะ โอ้ยขาคือจอยๆเลยเลือด พึ่งเลือดจ้ะ เฮ็ดกระด้างบานนี่ย่างมาพอเฮ็ดกระด้างเอาเก็บเอาเพื่อนยายขอน เก็บไปไว้ถ้าซุป
เอาก่อน
อู้คนมามาพอเนาะดอกนมมันเนาะ
โอ้เสียดายเด้ป่ะ โอ้กระด้าง งามอยู่เด้นี่ งามอยู่ โอ้
งาแขนมันพักลงมา
งามงามงาม เขาหาอยู่ได้เห็ดกระด้างกระด้าง
หาต้องหาไปขาย ไปสุก
ฮะ เอาเห็ดกระด้างเอาเห็ดกระด้าง
เอาไปทุกอย่างเลยพี่น้องกินได้เนาะ
โอ้
กระด้างให้กินได้อยู่
เอาไปสุบ สุบสิยังมันสิแฉะ เคาะขี้ฝุ่นมันออกนั่น โอ้ยซุปหลายเถื่ออยู่เด่น เสียดายมัน ซุปสี่หาเถื่ออยู่เด่น
ซุปที่หาดอกก็อิ่ม เก็บเครื่องได้หลายวันก็ได้หลายเด้พี่น้อง เก็บไปไว้ ขายหมดแล้ว กระด้างกระเดื่อง
นะผมไปก่อน มันเพิ่มเนาะ ใส่กระตา
ตาหน่อยเต็มแล้ว
เต็มตาหน่อยมันนี่ละ ใครควรบ่มีแนวใส่ โอ้ย หนุ่มๆคือบ่พอเนาะ ถอนเพิ่มขึ้นมานั่น
เบิด
อืมหมดบาน
หาเห็ดต่อบันพี่น้อง เฮ็ดก็เริ่มห่างๆแล้วบันมันนี่ก็ได้
ไป
พึ่งเลือดจ้ะอุ้ย ขาเห็ดตุปุอยู่
ขาขาวจนพูนเนาะ
เห็ดบดดินจ้ะ บดดินทองเหลือง เห็ดน้ำหมากได้นี่เนาะ
เห็นหมาก ดอกจูมก็มีไว้
ไปแกงใส่เห็ดผึ่งเนาะ อะไร ดอกแข็งดีเลยเนาะ โอ้ย รสสั่ง
เนาะนี่
แม่นบ่ตอน
บ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย เห็ดบดดินอีกแล้วจ้ะพี่น้อง บดดินทองเหลืองดอกนึง แถวนี้ดินซุ่มดีแห้งพี่น้องสิล่ะ อ่ะซุ่มนี่ดีแห้ง เห็ดผึ่งเลือดจ้ะ ดอกเห็ดยังเนาะ ผงเทียนตัวนี้
โอ้เฮ็ดผงเทียนตัวนี้
ผงเทียนก็ออกกันพี่น้อง โอ้เห็ดผงเทียนก็ออกบัด
หาเบิ่งหมู่มันมัน
หาหมูก็น่า เห็ดผงแดงหน่อยพ่อ ผงแดงขาลาย มันดอกบ่งาม อีกดอกหนึง ดอกมันบ่สมบูรณ์ ผงเลือดจ้ะ ผงเลือดจ้ะ อุ้ยจูงาม มาพี่น้องมาสรุป ยอดเฮ็ดจ้ะ มาอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้อง ปู เต็มกระตาคือเก่าจ้ะ เฮ็ด ได้เฮ็ดเพิงแดงข้ามเพิงข้าโกนแหละพี่น้อง นี่หมู่เดียว จนเครื่องกระตาพี่น้องหมู่เดียวพ่อแกงเลยนะ ก็มีเฮ็ดเพิงเลือดน้ำแน่เนาะ
แม่น
เฮ็ดเพิงแดงอันนี้ก็ได้อยู่ดูก็เฮ็ดบดดินเนี่ยพี่น้องนี่ เป็นยังข้อนเราก็ไปพอเฮ็ดกระด้างเราก็เก็บเอา ตาหน่อยหนึ่งเราเฮ็ดกระด้างเนี่ยเฮ็ดกระด้างมาหันนี่ละเนาะ
แม่น
กระด้างมาหันนี่ละว่าเงินแหลกนี่ละ ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง กระโศกหมานอยู่มื้อนี้ ไอ้หมูบักใหญ่หนึ่งแต่ดอกงามๆเลย เอามื้ออื่นก็มาลุ้นกันต่อ พอกันไหมพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ากดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel วันหน้าพอกันไหมจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ